ความรอบรู้วิถีสร้างสุข สุขภาพผู้สูงอายุ โมเดลต้นแบบ ชมรมบุญรักษาอบต.เวียงท่าการ ภายใต้โครงการวิจัย เรื่อง เทคโนโลยีมัลติมีเดียรูปแบบความรอบรู้สุขภาพเพื่อส่งเสริมพฤติกรรมการจัดการสุขภาพตนเองในวิถีชีวิตถัดไปขอองค์ผู้สูงอายุติดสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
ความรอบรู้สุขภาพ Health Literacy อธิบายได้ดังนี้
ความรอบรู้สุขภาพหมายถึง ทักษะหรือความสามารถของบุคคลที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสุขภาพและการป้องกันโรค ความสามารถและทักษะในการเข้าถึงข้อมูล ความสามารถและทักษะการสื่อสารที่โต้ตอบซักถามแลกเปลี่ยน ความสามารถและทักษะการตัดสินใจเกี่ยวกับสุขภาพการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพและการปฏิบัติในการจัดการสุขภาพตนเอง ความสามารถและทักษะการบอกต่อชี้แนะเรื่องสุขภาพแก่บุคคลครอบครัวและชุมชน ความรอบรู้สุขภาพตามกระบวนการ V-shape มีทั้งหมด 6 ทักษะ ดังนี้ค่ะ
ทักษะแรกเข้าถึงคือการเข้าถึงข้อมูลสุขภาพหรือ Access Skill หมายถึงทักษะหรือความสามารถในการเลือกแหล่งข้อมูลบริการสุขภาพการสืบค้นตรวจสอบข้อมูลเชื่อมโยงด้วยหลักเหตุผล ความน่าเชื่อถือ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ ทักษะที่ 2 เข้าใจ คือ ทักษะความรู้ความเข้าใจหรือ Cognitive Skill หมายถึงทักษะหรือความสามารถในการมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสุขภาพ และการป้องกันโรค สามารถนำไปปฏิบัติตนตามบริบทของชุมชน เพื่อลดความเสี่ยงต่อสุขภาพและเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
ทักษะที่ 3 โต้ตอบซักถามแลกเปลี่ยน คือ ทักษะการสื่อสารข้อมูลสุขภาพ Communication Skill หมายถึง ทักษะหรือความสามารถในการฟังพูดอ่านเขียน ดูโต้ตอบนำเสนอเผยแพร่ ชักชวนชักนำความคิดต่อรอง กระตุ้นและรณรงค์เกี่ยวกับพฤติกรรมสุขภาพ และการจัดการตนเองครอบครัวชุมชนและสังคมค่ะ ทักษะที่ 4 ตัดสินใจ คือ ทักษะการตัดสินใจหรือ Decision Skill หมายถึง ทักษะหรือความสามารถในกระบวนการคิดวิเคราะห์ทางเลือกด้านสุขภาพอย่างมีเหตุผลจากทางเลือกที่มีอยู่ เพื่อการมีพฤติกรรมสุขภาพ และการจัดการตนเองที่เหมาะสมตามบริบทชุมชนค่ะ ทักษะที่ 5 เปลี่ยนพฤติกรรม คือ ทักษะการจัดการตนเอง Self Management Skill หมายถึง ทักษะหรือความสามารถในการกำหนดเป้าหมายวางแผนปฏิบัติตน และปฏิบัติตนในการส่งเสริมสุขภาพ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้อง เพื่อการพัฒนาตนเองที่เหมาะสมตามบริบทชุมชนค่ะ ทักษะที่ 6 บอกต่อ คือ ทักษะการรู้เท่าทันสื่อ Media Literacy Skill หมายถึง ทักษะหรือความสามารถในการคิดทำความเข้าใจ ตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้องน่าเชื่อถือ เปรียบเทียบการเลือกรับสื่อที่จะเกิดขึ้น ตีความเนื้อหาที่แฝงอยู่ในสื่อ และสามารถประเมินเนื้อหาสื่อ เพื่อการมีพฤติกรรมสุขภาพ และการจัดการตนเองที่เหมาะสมตามบริบทชุมชนค่ะ